นี่คืออะไรไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
ไหนอันนี้นี่
ถ้าจะถ่ายรูปทำไงถ้าจะถ่ายรูปทำไง
ให้พี่การต้องล็อกอันนี้ไว้นะเนี่ย
อ๋อใช่อันนี้ ไม่อันนี้สมมติว่า
ไม่เพราะว่าพอเวลาปิดฝาอย่างเงี้ย
แสดงท่าให้ดูหน่อย
มือได้ไม่ไปกดโดนไง
จริงเหรอ
ตรงไหนลูก
มึนเลยแบบ ตรงเก้าอี้นั่งอะค่ะตรงฝั่งอ๋อตรงหัวตรงเนี้ยค่ะ
โอ้โหย โนไหมคะ โนไหมลูก
ตรงเนี้ยเจ็บเมื่อวานแบบมึนเลยค่ะ
อุ้ย
แต่ว่า
บวม
โอเคแล้วค่ะไปเอ็กซเรย์มาเรียบร้อยไม่เป็นไรค่ะกะโหลกแข็ง
เขาบอกว่ายังซ่าได้เหมือนเดิม
แวง เห็นคุณหมอบอกว่าให้ดูอาการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดมีอาการตาพร่าหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนต้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมอบอก
แต่ว่าไม่เป็นค่ะไม่เป็น
จริงไหมครูอยากให้แบบงดคลาส dance หลังปี
อ๋อสำหรับปริน
แต่ไม่เป็นแล้วนะคะตาพร่าอะไรก็ไม่เป็นแล้วค่ะ
อีท่าไหนลงลื่น
โอ้
มันเล่นกันไม่ค่อยระวัง
เขาวัด
ขึ้นมาวิ่งตรงสระ
พื้นเขาวัดแล้วไม่ต้องไปวัด
คือโดนดึงอะค่ะ คือโดนดึง
เล่นกัน
พี่กี่ จะพาหนูลงน้ำแล้วพื้นมันลื่นน้ำเจิ่งอะค่ะหนูก็แบบไม่ไปจะอาบน้ำแล้วอะแล้วพี่ก็ดึงแบบพรืดปุ๊บ ไปเลยหัวกึก
อ๋ออย่างเงี้ยพี่เขาต้องรับผิดชอบแล้วเนี่ย
พี่กี่แบบ
เป็นอะไรไปต้องรับผิดชอบเลยนะเนี่ย ผู้การขา
ขา
ยันแม่ <laughs> ยันแม่เรียกยันลูก
ระวังนะลูกเล่นกัน
ค่ะตอนแรกหนูก็แบบกลัวเป็นอะไร
อะไรลูก
ผู้แหก
ได้อะไรอะไร
ตอนนี้ ยังเจ็บอยู่ป่ะคะ
คือถ้าจับก็เจ็บค่ะแต่ว่าไม่จับก็โอเค
คือแบบล้มแบบไม่มียั้งเลยใช่ไหม
ใช่ลงไปฟังแบบบุ้ม
ล้มแบบไม่มียั้ง ไม่บางทีเราล้มแล้วเรา
มันยังไม่
แต่ก็ยังดีที่ไม่เอาอะไรลงไปแล้ว
จะ ล้มแบบไม่มียั้ง
หัก
แต่เคยเห็นนะ
แล้วมันไม่เป็นอย่างนี้